วิธีการอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ โดยระบบมือถือ Android ครับผมวิธีการไม่ยากครับ เพื่อรองรับเมนูคนละครึ่งเฟสสี่ที่จะมีการกดยืนยันในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกห้า นี้นะครับผม วิธีการจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ แนะนำโดยกระผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมท่านผู้ชมครับ ถ้าหากใครที่เข้าแอปเป๋าตังนะครับปึ้งนะครับ แล้วก็เจอขึ้นข้อความว่าเป๋าตังเวอร์ชันใหม่กรุณาอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดได้ที่ Google Play Store ค่ะ จะเข้าเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับผมกดที่อัปเดตตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ไปที่ Google Play Store นะครับผมท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นของ Google Play นะครับ ก็คือกดอัปเดตตรงนี้นะครับผมหรือถ้าหากใครนะฮะที่อ่าเขาเรียกว่าอ่าจะเข้าโดยตรงนะครับที่ Google Play Store นะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store ตรงนี้นะครับผมเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็กดอ่าที่รูปของเราด้านขวาบนนี้นะครับอ่าแล้วก็กดที่จัดการแอปและอุปกรณ์นะครับอ่าแล้วก็จะมีที่ตรวจสอบมีการอัปเดต ห้าสิบเจ็ด รายการดูรายละเอียดแบบนี้นะครับ หรือนะครับก็จะจะเจอแอปเป๋าตังอัปเดตแบบนี้นะครับ หรือง่ายๆเลยท่านผู้ชมง่ายๆเลยนะครับอ่าเข้ามาที่ Google Play Store เสร็จแล้ว กดค้นหาแอปและเกมตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็พิมพ์คำว่าเป๋าตังนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเจอแอปเป๋าตังนะครับ นี่ก็คือแอปเป๋าตังติดตั้งแล้วตอนนี้นะครับ ก็กดจิ้มเข้าไปนี่นะครับ ถ้าหากใครที่ยังไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็จะขึ้นปุ่มอัปเดตแบบนี้นะครับ เราก็กดปุ่มอัปเดตตรงนี้เลยนะครับ ผมกดเลยนะครับ แล้วก็รอดำเนินการสักครู่นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งล่าสุดก็คืออัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกห้า แต่ละครั้งที่เราอัปเดตก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่รอบของการอัปเดตของแอปเป๋าตังนะครับ รอดาวน์โหลดรอติดตั้งสักครู่ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดได้เลยครับ โอเค กดเปิดได้เลยครับ เพราะตอนนี้เราอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับผม สักครู่นะครับ โอเค กดถัดไปนะครับ กดใส่รหัสพินหรือสแกนลายนิ้วมือเข้าไปนะครับ มีแจ้งเตือนมาแล้วท่านผู้ชมว่าคนละครึ่งเฟสสี่เริ่มหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ ธนาคารจะพัฒนาแอปเป๋าตังในคืนนี้ ก็คือจะมีการอ่าอัปเดตแอปเป๋าตังอีกรอบนะครับ ในคืนนี้ก็คือพรุ่งนี้เช้าก็อัปเดตแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค หรือว่าจะใช้เวอร์ชันนี้เลย แต่ว่าก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ ลองเข้าไปที่ G Wallet ดูก่อนนะครับผม ปรากฏว่าตอนนี้มีสิทธิ์คนละครึ่งขึ้นมาแล้วครับ ลองเข้าไปดูเนาะ ขึ้นแจ้งเตือนว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับผม กดตกลง โอเคท่านผู้ชม ก็เตรียมพร้อมกันสำหรับคนละครึ่งเฟสสี่นะครับ อัปเดตแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยตามวิธีที่ผมแนะนำนะครับ จะเข้าผ่าน Google Play หรือว่าจะเข้าผ่านแอปเป๋าตังเลยก็ได้ ง่ายๆครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับผม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ